วันนี้ก็ จะมาแนะนำ การ เอฟกุหลาบมาแล้วทำอย่างไรให้รอดนะคะ วันนี้ก็เอฟมาทั้งหมดหกต้นค่ะ ตัวนี้ได้ริดใบแล้วก็ เอา ถุงห่อมาทิ้งแล้วนะคะ เราเอาออกก็ใส่กระมังไว้แบบนี้นะคะ แล้วก็ริดใบตรงนี้ให้มันเหลือเฉพาะช่วงยาวประมาณคืบหนึ่ง ให้มีใบไว้แล้วก็ดอกไว้อะค่ะ เนี่ยค่ะเราก็จะคลี่ เช็คยอดกุหลาบก่อนนะคะว่า สมบูรณ์ไหม มีเพลี้ยมีอะไรไหม เนี่ยเอาถ้ามีดอกตูมมันพันกันแล้วก็ ค่อยๆหยิบออกจากกันนะคะ เนี่ยค่ะให้มันคลี่ออก ไม่ให้ยอดแบบเกี่ยวกัน ค่อยๆทำนะคะไม่งั้นหักค่ะ แล้วเราก็จะมาริดใบพวก ใบแก่ข้างล่างนะคะแบบนี้นะคะ แล้วก็ถ้าเป็นดอกที่โรยแล้วเราก็จะตัดทิ้งเลยค่ะ นี้นะคะ แล้วใบแก่เราก็ตัดอย่างนี้เลย เราริดใบโดยใช้กรรไกรตัดกิ่งนะคะ ถ้าเราใช้มือดึง ออกมาแบบนี้มันก็ได้เช่นกันค่ะแต่จะทำให้กุหลาบเราอ่อนแอนะคะแบบเนี้ย มันเหมือนจะเจ็บเหมือนเราแบบ โดนแบบ อะไรเกาอย่างเงี้ยอย่างเงี้ยมันจะเจ็บเราก็ใช้การตัดออกดีกว่า จะได้ฟื้นตัวเร็วๆนะคะ เดี๋ยวขออนุญาตตัดให้ดูทีเดียวนะคะ ว่าตัดเสร็จแล้วจะออกมาเป็นทรงไหน ต้นนี้ริดใบด้านล่างออกหมดแล้วค่ะ เห็นไหม จะโล่งเลยค่ะ ถ้าเราทำแบบนี้จะช่วยพวก ที่แบบว่าเราเอฟมาจากสวนแล้วติดเพลี้ยได้ด้วยนะคะจะดูแลรักษาง่ายขึ้น แล้วก็จะเหลือเฉพาะช่วงยอดประมาณคืบหนึ่งนะคะ ของทุกช่อเลยค่ะ ส่วนนี้ไม่มีเพลี้ยเลยค่ะเช็คแล้ว เอฟรอบที่สองนะคะ ถือว่าใช้ได้ค่ะ ก่อนเราจะแกะจากถุงเนี่ยเราจะต้องมัดเชือกเนี่ยให้ติดกับก้านให้แข็งแรงก่อนนะคะ เพราะว่ากุหลาบมันจำเป็นต้อง อ่าเขาเรียกอะไรมีตอหลักเพื่อให้ยึดอะค่ะถ้าสมมุติว่าเราไม่เอาตอตรงเนี้ย ใช่ไหมปักไว้แล้วก็รัด เอาเชือกฟางรัดไว้อย่างเงี้ยหรือว่าอะไรก็ได้รัดไว้ มันจะเกิดการโยกอะค่ะพอมันโยกแล้วรากก็จะสะเทือนพอรากสะเทือนก็จะเติบโตช้านะคะ แล้วก็จะจำเป็นต้องเอาเชือกฟางอะมัดไว้นะคะ คล้ายๆต้นนี้นะคะเห็นไหมเราจะมัดไว้เลย ถ้ามาจากสวนเขาจะไม่มัดค่ะเขาจะปล่อยโล่งแบบนี้เลยแค่เสียบ ไว้เฉยๆนะคะ ตัวนี้ก็ไม่ได้มัดนะคะเสียบไว้เฉยๆ นี้นะคะถ้ามาจากสวน เขาจะไม่รัดกับ กิ่งไม้หรือว่าไม้ไผ่ที่เสียบไว้นะคะ เขาจะรัดแค่ตาไม่ให้มันหลุดจากกันเฉยๆ เราก็ต้องมารัด ให้มันแบบว่า กิ่งไม้ไผ่เนี่ย ติดกับ ต้นตอกุหลาบนะคะ เนี่ยค่ะ เขาจะไม่พันมานะคะ สักเจ้าเลยค่ะ เราต้องมาพันเองหมดเลย เขาจะรัดแค่ช่วงบนเหมือนกับรวบ ยอดเข้าหากันเฉยๆ พันๆไว้ แต่ตรงเนี้ยเราต้องมาพันเองต่างหาก เนี่ยนะคะ พันให้มันอยู่นิ่งไม่ให้มันขยับนะคะ ถ้าสมมุติว่าตอขยับเนี่ย การเจริญเติบโตจะช้านะคะ เดี๋ยวจะขออนุญาตทำเสร็จทั้งหมดทีเดียวเลยนะคะ ตอนนี้ก็ริดใบเสร็จทั้งหมดหกต้นแล้วนะคะ เราก็จะเห็นได้ว่า ข้างล่างนี่ก็จะโปร่งเลยค่ะ แล้วก็จะมัดเชือกฟางไว้แบบนี้ทุกต้นเลยนะคะ เพื่อความแข็งแรงของ ต้นตอค่ะ บางต้นก็คือตอจะหลวมแล้วก็ต้องมัดเยอะหน่อยนะคะ มัดแบบว่าข้างบนด้วยข้างล่างด้วยให้ แบบว่า ให้นิ่งอะค่ะ ไม่ห้ามขยับ เพราะไม่งั้นรากสะเทือนกุหลาบก็จะโตช้านะคะ วิธีนี้ก็จะทำอยู่ประจำอะค่ะ ทำมาได้ ก็สักพักใหญ่ๆนะคะ ประมาณร่วมปีหนึ่งนะคะ เพราะว่าการเอฟกุหลาบมาปลูกรอบแรกๆเลยก็คือตายค่ะ เพราะว่าเราทำไม่เป็น เราก็เอาไว้ทั้งหมดเลย คือสวนส่งมาอย่างไร เราก็ เหลือไว้อย่างนั้นเลยนะคะ ส่วนนี้ถูกใจมากค่ะ ไม่มีเพลี้ยอะไรติดมาเลยนะคะ การริดใบก็จะดีหลายอย่างค่ะ หนึ่งคือ ลดการคายน้ำของพืช ให้ต้นพืชเนี่ยมาเลี้ยง ดอกให้สมบูรณ์ ยอดให้สมบูรณ์ขึ้นนะคะ สองก็คือถ้ามีพวกเพลี้ยไฟไรแดงหรือว่าพวกเชื้อราเราก็จะรักษาง่ายขึ้นนะคะ เพราะว่ามันโปร่งนะคะ เพลี้ยไม่ชอบอากาศโปร่งๆ ถ้าเราเหลือแบบใบเยอะๆไว้ข้างล่างเงี้ย โอ้โห ที่หมักหมมแน่เลยค่ะ เดี๋ยวจะให้ดูต้นที่ เพิ่ง ทำไปเมื่ออาทิตย์ก่อนๆนะคะ เนี่ยค่ะ สวยเลยไหมคะ สามต้นนะคะ ตัวนี้เพื่อนเอฟมาให้เป็น ของขวัญนะคะ เนื่องใน วันที่อยากจะให้ สามต้นนี้ก็คือมาแรกๆนะ เพลี้ยไฟเต็มเลยค่ะ ไรแดงด้วย ใบจะ เขาเรียกว่าอะไรอะแบบ เปิดใต้ใบมานี่แบบมีแต่ ตัวเพลี้ยตัวไรอะค่ะ ตอนนี้รอดแล้วค่ะ จะลงกระถางให้เข้าวันนี้แหละค่ะ กำลังออกดอกสวยเลยค่ะ ดอกใหญ่บึบเลย ตอนแรกแบบ อื้อหือ ดอกนี่เท่า อ่า ปลายนิ้วก้อยนะคะ ดอกตูม คิดว่าจะไม่รอดแล้ว ตอนส่งมา แล้วก็มาบานที่นี่ ส่วนต้นนี้อ่อนแอ โดนเพลี้ยกินยอดดอกหมดค่ะ ยอดดอกที่ติดมากับสวนก็จะร่วงหมดเลย เพราะว่าต้นอ่อนแอนะคะ ตอนนี้ก็กำลังฟื้นฟูค่ะ เดี๋ยวจะมีสูตรฟื้นฟู สำหรับพวก เพลี้ยไฟไรแดงสาธิตให้ดูวันหลังนะคะ วันนี้สาธิตการ ดูแลรักษาการเอฟต้นไม้ที่เพิ่งเอฟมาจาก สวนใหม่ๆ เหมือนเช่นหกต้นเนี่ยค่ะ นี่มาส่งมาถึงเมื่อเช้านะคะ จะอยู่ที่ขนส่งอยู่สองคืน วันที่สามก็มาถึงเราตั้งแต่เช้าแล้วค่ะ ถ้าอยู่ถึงสามคืนนะคะ กุหลาบจะเฉาหมด แล้วก็พวกเพลี้ยไฟลายแดงก็จะขึ้นแบบ เต็มเลยค่ะ เดี๋ยวจะให้ดูที่เมื่อวานที่ชำระไปนะคะ เนี่ยค่ะ อยู่ข้างๆ ตัวนี้สามคืนเลยนะคะ ดองอยู่ขนส่งสามคืนสี่วัน เปิดถุงออกมานี่คือแบบว่า ใบร่วงแผลบๆๆดอกร่วงแผลบๆๆบางต้นนี่แบบ เหมือนจะเฉาตายเหมือนดอกพวกนี้ค่ะ เห็นไหมคะ เพลี้ยไฟกินยอดดอกหมดเลย อันนี้ส่งมาถึงเมื่อวานนะคะ ตอน บ่าย แล้วก็มาพักฟื้นในที่ร่ม อันนี้ก็คือฉีดพวก ยากันเพลี้ยแบบชีวภาพไปแล้วค่ะ ฉีดมาตอนมาถึงเลยค่ะ พักฟื้น แล้วก็ตอนเช้าไปอีกรอบหนึ่งแล้ว รู้สึกว่าจะสดชื่นขึ้นนะคะ สังเกตดีๆนะคะ ก็จะเห็น เดี๋ยวจะซูมให้ดูนะคะ เนี่ยค่ะ เห็นไหม เพลี้ยนะคะ ไม่รู้ว่าเพลี้ยแป้งหรือเพลี้ยอะไรไม่รู้ เนี่ยค่ะ จะเป็นแบบนี้เยอะกว่านี้อีกนะคะ เมื่อวาน ตอนอยู่ที่อ่าตรงอยู่ที่ใบแก่นะคะ ใบแก่ๆข้างล่างเนี่ย หูเปิดถุงออกมานี่ร่วงแผลบๆๆเหมือนแบบหิมะโรยเลยค่ะ ไม่ทราบว่าเป็นเพลี้ยแป้งหรือเปล่าก็ไม่รู้นะ เนี่ยค่ะขาวๆอย่างเงี้ย เห็นไหม ตรงเล็กๆอย่างเงี้ย นะ มันก็จะกิน ยอดดอกนะคะ เดี๋ยวจะซูมให้ดูค่ะ เห็นไหมคะ เห็นไหม เห็นต้นไหม เห็นกำลังเดินไหมคะ นั่นนะคะตัวเพี้ย กำลังเดินอยู่ตรงยอดเลยค่ะ เดี๋ยวจะฉีด อีกรอบหนึ่ง เพราะว่า ฉีด เช้าเย็นเลยค่ะ ถ้าเจออย่างนี้ก็ฉีดต่อเลยค่ะ เพราะว่าเป็นสารชีวภาพเห็นไหมคะ มันจะเดินเห็นไหม จะเดินตรงปลาย เล็บอีชั้นนะคะ เห็นไหมขาวๆนะคะ เนี่ยพวกเพลี้ยที่ติดมาจากสวนนะคะ อันตรายมากค่ะ เวลาเราเอฟมาเจอเราอย่าไปปลูกร่วมกับต้นที่ดีแล้วนะคะ เอาใส่กระถางขยับ ออกให้ห่างจากต้นที่ไม่มีเพลี้ยเลยค่ะ ไม่งั้นมันก็จะกระโดดมาเต็ม คราวนี้เราจะมาพูดถึงต้นที่ไม่มีเพลี้ยไฟลายแดงติดมาจากสวนนะคะ เราจะดูแลอย่างไรต่อ หลังจากที่เราเอาออกจากถุง แล้วก็ไว้ในกระมังถังอะไรก็แล้วแต่สามารถรองน้ำไว้นะคะ แล้วก็จะฉีดจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงผสมน้ำนะคะ ตัวนี้น้ำห้าลิตรนะคะ ก็จะใส่จุลินทรีย์สังเคราะห์แสงประมาณ สามถึงสี่ช้อนโต๊ะผสมกับน้ำเปล่านะคะ แล้วก็จะฉีดพ่นไว้ให้ชุ่มเลยค่ะ เพื่อให้กุหลาบฟื้นตัวเร็วนะคะ เราก็จะพ่นให้มันชุ่มเลยนะคะ ลดตรงนี้ด้วยค่ะ ทางสวนหลายๆสวนบอกว่าให้ใช้ เอ็ม หนึ่งร้อยห้าสิบ รดนะคะ กุหลาบจะฟื้นฟูดี ดิฉันเคยลองแล้วค่ะ แต่ มันก็ฟื้นนะคะ แต่ต้องรดเช้าเย็น ฟื้นมาพร้อมด้วยเพลี้ยด้วยค่ะ เพลี้ยก็ฟื้นด้วย เพราะว่าใน เอ็ม หนึ่งร้อยห้าสิบ มันจะมีน้ำหวาน มีน้ำตาลนะคะ ซึ่งเป็นที่อาหารของพวกเพลี้ยไฟไรแดงทั้งหลายแหล่ พูดง่ายๆคือส่วนไหนที่ติดเพลี้ยไฟไรแดงมาเนี่ย ถ้าใส่ เอ็ม หนึ่งร้อยห้าสิบ ลงไปก็คือ เพิ่มปริมาณ ของมันในหนึ่งคืนเลยค่ะ พรึบเลยนะคะ แล้วก็พวกเชื้อราพวกไดแบ็กอะไรพวกเนี้ยที่อยู่ในถุงที่ติดมากับสวนเนี่ย ถ้ามันมีนะ มันก็จะเร่งการเจริญเติบโตของเชื้อราไม่ดี นะคะ มันก็จะทำให้แบบ ต้นไม้เกิดการไดแบ็กตายได้ เราก็ใช้แค่น้ำจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงกับน้ำเปล่านะคะ หาซื้อได้ค่ะ น้ำจุลินทรีย์สังเคราะห์แสง หาซื้อได้ตามร้านเกษตรทั่วไป ทำเองก็ได้นะคะ ง่ายๆ ฉันก็จะทำแบบนี้ค่ะ ก็จะรดให้ชุ่มไว้เลย ส่วนนี้ส่งมาแบบสดชื่นดีหน่อยนะคะ เขาการันตีสวนเลยค่ะ ส่วนนี้ ดิฉันก็เริ่มจะช่วยการันตีแล้วค่ะ เอฟรอบสองก็โอเค ใช้ได้ ถูกใจมากค่ะ ต้นเล็กไปหน่อยนะคะ แต่ฟื้นตัวเร็วค่ะ ดีกว่าเอฟต้นใหญ่แล้วฟื้นตัวแบบอย่างยากเลยค่ะ เมื่อกี้เห็นเพลี้ยเดี๋ยวอีฉันจะไป ผสมสาร ชีวภาพ ไล่เพลี้ยอีกทีนะคะ ทั้งที่เมื่อเช้านี่ พ่นไปแล้วรอบหนึ่ง ต้องพ่นเพิ่มอะค่ะ พ่นทั้งวันได้โดยที่แบบ ใบกุหลาบไม่ด่างนะคะ ไม่กัด เวลาพ่นก็พยายามหลีกเลี่ยงดอกด้วยนะคะ เพราะว่าเราต้องการความหอมของดอกค่ะ จุลินทรีย์สังเคราะห์แสงพ่นเข้าไปมันก็จะมีกลิ่นหน่อย ความหอมของดอกมันก็จะไม่โชยใช่ไหม เราก็ต้องเขาเรียกว่าอะไร หลีกเลี่ยงดอกบานไม่ให้มันน้ำมันโดน เพราะจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงก็ค่อนข้างที่จะมีกลิ่นแรงพอสมควร แต่ดอกตูมแบบนี้พ่นได้เลยนะคะ พ่นดอกตูมไว้ป้องกันพวกหนอนเนี่ยมาเจาะตอนช่วงดอกตูมแบบนี้ก็พ่นได้ค่ะ แต่ถ้าบานแบบนี้อย่าไปพ่นนะคะ พ่นแค่ใบพอ พ่นไว้เลยค่ะ มันจะได้สดชื่น ให้ชุ่มเลยนะคะ เท่านี้ก็เสร็จแล้วนะคะ เราจะพักฟื้นแบบเนี้ย แล้วพ่นจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงอย่างเงี้ยทุกวันเช้าเย็น ประมาณหนึ่งสัปดาห์ก็ค่อยย้ายลงกระถางนะคะ เดี๋ยวจะมาสาธิตการย้ายลงกระถางอีกทีหนึ่งว่าย้ายอย่างไรไม่ให้ต้นมันสะเทือน หลายๆคนก็ไปขูดเอาดินเก่าออก ล้างรากอะไรประมาณเนี้ย มันแล้วแต่ความถนัดของคนนะคะ ของทุกคนแต่ละคนไม่เหมือนกันความถนัดของแต่ละเจ้าอยู่ที่ว่าใครถนัดแบบไหน บางทีล้างรากออกมาก็สวย ถ้าล้างไม่เป็นก็ตาย อีฉันยังไม่เคยล้างเลยนะคะ ล้างราก เดี๋ยวไว้ค่อยมาสาธิตนะคะ อ่า จบการรีวิว การ อ่า เลี้ยงกุหลาบพักฟื้นหลังจากการเอฟมานะคะ ว่าเราควรจะทำอย่างไรกับสวนที่เราได้มาเจอเพลี้ยหรือไม่เจอเพลี้ยนะคะ เพราะว่าการริดใบสำคัญมากค่ะ อ่า ฝากเพื่อนๆติดตามรับฟังรับชมด้วยนะคะ กดไลค์กดแชร์ด้วยค่ะ เดี๋ยววันหลังจะสาธิต อ่า น้ำยาชีวภาพที่มากำจัดเพลี้ยให้ดูนะคะ ซึ่งใช้ได้ผลพอสมควรค่ะ แต่ต้องรดเช้าเย็นนะคะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ